ทางสาขาเรานะครับจะมาให้องค์ความรู้แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นเทคนิคต่างๆนะครับใน2ส่วนด้วยกันนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพูดในเรื่องของบรรจุภัณฑ์เนาะ
ลูกเปิดลูกปรับลงอาจารย์
นะครับ ชื่อเดี๋ยวจะรบกวนเดี๋ยวอาจจะพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์เนาะเราจะรบกวนให้อาจารย์ แต่ละท่านช่วยพูดลักษณะของบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมรวมถึงวันนี้นะครับเรามีตัววัตถุที่เอามาช่วยนะครับในการควบคุมหรือรักษาคุณภาพผลิตภัณฑ์ นะครับสำหรับกล้วยตากอันนี้เป็นกล้วยของบ้านสิงห์นะครับซึ่งเราได้จดมาจาก ทางทีม U2T นะครับให้มาแล้วก็ เราดูลักษณะแล้วนะครับเราก็พิจารณาไปถึงบรรจุภัณฑ์แต่ละตัวนะครับท่านอาจารย์เนาะเดี๋ยวเบื้องต้นจะให้พูดใน2ส่วนด้วยกันคือตัวผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์นะครับมี2แบบและวันนี้นะครับอาจารย์ออยเรามีอะไรมาครับ
อันนี้เป็นออกซิเจน absorber นะคะแล้วก็
ครับ กับ
อันนี้เป็นกันชื้น
ใช่
นะคะ
ซึ่งตรงนี้ไม่ได้เอามาปรุงรสนะครับไม่ได้ใช้เป็นส่วนผสมที่ในส่วนตัวผลิตภัณฑ์นะครับโอเคแล้วนะครับอร่อยเนาะกรอบนะครับแต่
อ่า
ยังมีความเป็นมีไขมันนะครับอย่างแรกเนาะทีนี้ผลิตภัณฑ์กล้วยทอดเนี่ย ที่กลุ่มต้องการคือว่าอยากให้มันหนึ่งไม่เหม็นหืน
ค่ะ
สองอยากให้มีความกรอบนะครับแล้วก็เรื่องสีเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ทางทีมวิทยากรจะนำมาช่วยประกอบไปด้วย2ส่วนด้วยกันคือตัวบรรจุภัณฑ์และตัวที่วัตถุเสริมนะที่อาจารย์ออยบอกไปว่ามีตัวดูดออกซิเจนกับดูดความชื้นเนาะเดี๋ยวเบื้องต้นเราขอฟังในส่วนของบรรจุภัณฑ์ก่อน
จะมีเป็นซิป
ข้างบนตรงนี้ นะคะ มันสามารถดึ
เป็น ซิป
งซิปตรงนี้ได้
นะคะ
นะคะ แล้วมันก็จะรูดปิด
เวลาเรารับประทานไม่หมด
ใช่รูดปิด
ข้อดีของเขา
มันจะไม่ต้องเป็นการมัดถุงเหมือนเมื่อก่อนหรือว่าใช้แบบการซีลแบบพลาสติกใสๆนะคะ
ใช่
แล้วมันก็จะเป็นรูปลักษณ์ที่สามารถ ขึ้นเชลฟ์ได้สวยงามด้วย
ใช่เหมือนเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกจะเลือกใช้แบบจะเป็นฟอยล์ที่เห็นแบบทั้งหมดแบบมันจะเป็นเพราะว่าหน้าต่างเต็มก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนนี้เขาจะเหมือนแบบว่าอาการ
กันแสงนิดนึง
แสงนิดนึงแล้วก็เห็นโชว์ผลิตภัณฑ์ได้
ค่ะ
นะคะ
ที่กลุ่มมี ตัวกล้วยมาด้วยไหมครับอยากให้ลองใส่
ลองใส่ดู
ทีนี้อาจารย์ออยบอกนิดนึงเนาะว่าใส่ประมาณเท่าไหร่ครับเมื่อกี้เราลองดู
ที่ลองใส่ประมาณ150 กรัมนะคะ
มีครับลองใส่เลย
150 กรัม
ถ้ามันชื้นมากเนี่ย ปริมาณที่ใส่ก็ต้องเยอะขึ้นเพราะในสูตรคำนวณจะแทนด้วยตัวเลข1กับตัวเลข2เขาใช้ความชื้นในอากาศเป็นตัวตัดสิน ถ้าชื้นมาก แทนด้วย2ชื้นน้อยแทนด้วย1แล้วก็คูณกับปริมาตรของถุงนะครับแม่ ซึ่งตรงนี้แม่อาจจะงงเนาะฟังอาจจะงงแต่ว่าทางทีมเราจะช่วย
ใช่ คำนวณ
คิดนะครับช่วยคำนวณเนาะ
อยู่กับกล้องก็ได้
พอรู้แล้วนะครับปริมาตรของถุงปริมาณความชื้นสัมผัสภายนอกขณะเก็บ
แต่จะย่อจอ
เราก็ต้องไปคูณกับ ระยะเวลาที่อยากเก็บว่าถ้าอยากเก็บ1เดือน2เดือนหรือมากกว่านั้นนะครับก็คูณตัวเลขเข้านี้เข้าไปแล้วก็หารด้วย16ซึ่งพอคูณปุ๊บคิดออกมาบีบลูกคิดกดเครื่องคิดเลขปุ๊บมันจะกลายเป็นตัวเลขนั่นคือปริมาณกรัมของตัวดูดความชื้นนี้
ที่เราจะใส่
ที่จะต้องใส่ลงไปในซองเพราะฉะนั้นขนาดแต่ละถุงมีความสำคัญไหมครับอาจารย์แคร์จะหน่อย
มีความค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะอันนี้ก็คือ2 กรัมใช่ไหม
ใช่ครับ
2 กรัม
2 กรัมทีนี้2 กรัมเนี่ย ถุงไซส์เล็กน่าจะเหมาะกว่า
ใช่
ใช่ไหมครับ
ต้องถามว่าใจอ่อนแม่เคยใส่ไหมเนาะแต่ทีนี้พอใส่มันก็เป็นในเรื่องของต้นทุนเพราะฉะนั้น
ใช่
ก็สักพักนึงก็กดหยุดแล้วก็ย้ายมุม
เวลาที่ใส่แม่ก็ต้องไปคำนวณว่าเราต้องขายถุงเนี้ยต้องคิดต้นทุนด้วยว่า
เท่าไหร่
ถ้า
ค่าถุงเท่าไหร่
ตอนอาจารย์ทำเข้าไปใกล้ๆก็ได้
ค่ากล้วยวัตถุดิบเราเท่าไหร่แล้วก็ไอ้ตัวดูดซับเนี่ยที่ใส่เข้าไปเท่าไหร่
ครับ
นะคะก็จะช่วยได้
ครับซึ่งไม่แพงเนาะ100
นะคะ
ชิ้นจะอยู่ที่ประมาณแบบ100 กว่าบาทนะครับ แบบอารมณ์เหมือน หลัก อาจจะบาทนิดๆโทษทีนะครับบาท70 ตังค์บาท40 ตังค์แล้วแต่โปรโมชั่นด้วยเบรก
มีคำถามไหมคะ ถ้ามีคำถามเปิดไมค์ได้เลยนะคะ
เปิดไมค์ได้เลยแล้วเดี๋ยวถ้าไม่มีเราจะให้เบรกแล้วเราจะให้ช่วงเบรกจะให้แม่เนี่ย
ลองแพ็คดู
ลองแพ็คไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวพอหลังเบรกเราจะมาลุยบ้าบิ่นกัน
ค่ะ
กล้วย แดงกล้วยโอทูกล้วยตา แล้วก็กล้วยปาปริก้ากล้วยอะไรอย่างเงี้ยน้ำตาลกล้วย แล้วป้าอยาก ถามอาจารย์ว่า ว่าอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นป้าอยากจะให้ป้า อยากได้
อ๋อหมายถึงผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะ
ดูตัวอย่าง
ที่
หมายถึงอยากพัฒนาผลิตภัณฑ์เพิ่มจากที่มีอยู่เดิมใช่ไหมคะ
ใช่โอเคค่ะ
ครับแม่ครับสำหรับผลิตภัณฑ์จากกล้วยนะครับนอกจากทำเป็นลักษณะแบบแห้งๆแล้วนะครับ เข้าใจว่าเมื่อกี้ได้ยินหลายรสชาติแล้วนั่นคือการปรุงรสนะครับถ้ายังยึดตัวผลิตภัณฑ์เดิมนะครับแม่ก็ลองเช็คว่าตอนนี้มันมีรสชาติไหนที่กลุ่มผู้บริโภคต้องการนะครับอันนี้คือในตัวของแค่ปรับปรุงรสชาติเพิ่มนะ
ค่ะ
เป็นบ้าบิ่นที่เป็นทอดใช่ไหมคะที่เคยได้ข้อมูลจากอาจารย์ยุ้ยนะคะ ทีนี้ สูตรของเราวันนี้นะคะจะเป็นสูตรที่ เราเรียกว่าจีเนาะแฉบนกระทะน่ะ
จีจีบนกระทะ อืม
นะคะคือไม่อยากใช้น้ำมันเยอะ
ใช่
เอาง่ายๆ
พอเราไม่ใช้น้ำมันเรามีข้อดียังไง
ใช่
น้ำมัน
บ้างครับอาจารย์แคร์
ไม่ถ้าไม่ใช้มีข้อดียังไงก็คือว่า
อ่ะ
ในเรื่องของสุขภาพเนาะ
ใช่
ค่ะ
นะคะ
ในเรื่องสุขภาพสอง
ไม่เกิดกลิ่นหืน
ใช
สาม่ต้นทุนการผลิตลด
ใช
ค่ะ
ลง นะครับเห็นไหมครับประโยชน์หลายอย่างแล้วทีนี้เรามองดูที่บรรจุภัณฑ์ครับอาจารย์หน่อยโอ้ถ้าเป็นแบบมีน้ำมันสูงแล้ว
นะคะ จะ
ค่ะ
เป็นไงคะ
เยิ้ม
หนึ่งผู้บริโภคเห็นนะครับเดี๋ยวนี้เทรน healthy เนาะ healthy healthy นะครับเขาก็อยาก ถ้าน้ำมันเยอะเขาก็จะพิจารณาแล้วอันนี้จากที่เราทำ
ใช่
ใช่ค่ะ
คือเวลาเราให้ลูกศิษย์เราไปสัมภาษณ์ผู้บริโภคทั่วไปหรือบางครั้งงานวิจัยเนี่ยตอบมาแบบนี้ว่า
ต้องการที่แบบสุขภาพนิดนึง
นิด
ใช
เนาะน้ำมั่น
นึงครับ
ลด
น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไขมัน
ใช่ครับก็คือ
เราจะเห็นแบบคนที่ในยุคนี้จะแบบ
รักสุขภาพ
รักสุขภาพ
ครับ
ก็อยากลดการใช้น้ำมันนะคะ
ทีนี้เราคิดต่ออีก step หนึ่งคือว่าถ้าเกิดเราใช้แบบนี้ถ้าสมมุติเราเก็บไว้ขายในบรรจุภัณฑ์เนาะมันอาจจะช่วยยืดอายุหรือคุณภาพผลิตภัณฑ์ได้ดีกว่า
กว่าแบบที่ทอดนะ
ใช่
ใช่
คะเนาะ
เนาะเพราะฉะนั้นสูตรที่คณาจารย์วันนี้ก็เลยเป็น
จะเป็นการปรับปรุงสูตรเป็นสูตรที่จี่ภาษาบ้านเราเนาะนะคะจี่กับ
ใช่
หรือดาดบนกระทะ
กระทะ ดาดบนกระทะ
ใช้ศัพท์เหมือนกันหรือเปล่าเราไม่ถึงแบบว่าแบบก็คือเราจะ
นะคะ ใช่ ดาดบนกระทะโดยที่เอาน้ำมันเนี่ย
บนตลอด ทานิดนึง
ทานิดนึงนะคะทาในกระทะ
ไม่ให้ติดกระทะ
ค่ะ
ทีนี้สูตรเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนเนาะว่าสูตรในสูตรมีอะไรบ้างนะคะอันแรกเลยแป้งข้าวเหนียวนะคะ
ข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวนะคะ
ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ
ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะอันที่สองแป้งเท้ายายม่อม เท้ายายม่อมไปช่วยอะไรคะอาจารย์แคร์
มันจะช่วยให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีความหนึบกรุบกรุบขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะเป็นแป้งที่มหัศจรรย์มาก
ใช่
ยายอื่นได้ไหมครับอาจารย์
ยายอื่นอาจจะไม่ได้นะคะต้องยายม่อมแค่นั้น
ต้องยายม่อมนะคะยายม่อม
เอายายเฮียนไปซื้อแต่ต้องซื้อยายม่อมนะครับโอ
ยายม่อมนะคะ
โอเคค่ะต่อมามะพร้าวค่ะ
เค
มะพร้าวเป็นมะพร้าวแบบไหนคะอาจารย์อ่าน
แนะนำมะพร้าว มะพร้าวถึงชุบ
ทุนทุก
อาจารย์อ่านสังเกตยังไง
แต่ แต่แนะนำหน่อยค่ะ
ครับ
เปลือกตรงขอบจะไม่ค่อยดำ
ตรงนี้นะครับที่เราขูดมานะครับเป็นมะพร้าวทึนทึกนะครับแต่ว่าขอแบบขอบหรือกะลาไม่ดำนะครับเพราะว่าอะไรครับมันมีผลต่อเวลาเราพูดเราเคี้ยวเนี่ยมันจะยังไงครับ
ใช่ค่ะ
มันจะ
แข็ง
แข็ง
มันแข็ง
แข็ง
นะ
แก่เกินไป
มันจะแก่ นะครับ
แล้วก็มีเกลือนะคะ
เกลือ
มีกะทิ
แนะนำแบบ
โอ้กะทิ
กะทิ
ทีนี้เกลือแนะนำนิดนึงว่าให้ใช้เกลือเป็นเกลือแบบเนี่ยเกลือเขาเรียกเกลือสมุนเนาะ
ใช่เนาะไม่เค็มมาก
แล้วก็น้ำมันพืชเนาะที่เราใช้นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ถ้าใช้อันเนี้ยไม่เเป็นไรให้ใส่น้อยลง
ใช่น้อยลงนะคะ
นะคะเนาะมาน้ำมันพืชทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
โอเค
นะคะเริ่มกันเลยเนาะส่วนแรกเลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์แคร์จะชั่ง
อ๋อ ส่วนที่เป็นของเหลวก่อนนะคะ
กะทิ ของเหลว ชั่งกะทินะคะกะทิ นะคะ1/2ถ้วยค่ะอาจารย์แคร์
หนึ่งของช่วยใช่ไหมคะ
ให้ดูอะไรวะเนี่ย
คือถ้าแม่
ก็ไปกดเลย
เริ่มจากกะทิคั้นเองก็ได้
ก็ได้นะจะใช้กะทิยี่ห้อ
นะ
กะทิสดยิ่งดีเลย
ไหนก็ได้นะค
ใช่
กะทิที่
ะ
ครับ
คั้นเองยิ่งดีเลยนะคะใส่กะทิ
กล้องละ ถือกล้องนะ
1/2ถ้วยนะคะ พี่แคร์ของเราคุณสั่งนะ
ด้วยเลยเนาะ
เนาะของเราจะ
ไหน
ถือกล้องไปดิถืออาจารย์ขอโทษค่ะ
ทีนี้ถ้วยตวงของเหลวนะคะให้
ไม่ได้
ไม่
อาจารย์
อาจารย์อ่านแนะนำนิด
เป็นไรลูกไม่เป็นไร
อ๋อ
นึง
ได้อยู่อาจารย์จะติดกัน
ไม่เป็นไร
นี่ครับอันนี้เป็นลักษณะของ
อ่าถ้วยตวงของเหลวแบบ
ถ้วยตวงที่ใช้กับการชั่ง
อ่า ของเหลว
ตวงปริมาตรที่เป็นของเหลวนะครับ
ของจะเป็นแป้ง
หรือถ้าเป็นลักษณะที่เป็น
เป็นของแห้ง
สแตนเลสเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ของแห้งก็จะใช้ถ้วยแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของแห้ง
เพราะบางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องใช้ตาชั่งครับแม่แต่ใช้ถ้วยตวงมันสะดวกแต่
กรณีไม่มีเครื่องชั่ง
ใช่กรณีไม่มีเครื่องแต่ต้องเลือกให้ถูกนะ
น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำตาลมะพร้าวจริงๆถ้าเราเคยใช้แบบไหนก็
แบบนั้นได้เลยเราไม่ได้ฟิกว่าต้องเป็น
แบบนั้นได้เลยนะ ใช
ยี่ห้ออะไรนะคะแต่แป้งต้องเป็นยายม่อมนะแป้ง
่ มันจะมีเท้ายาม่อมนะ <laughs> ห้ามเอายายอื่นนะคะ
<laughs> ยายอื่น ยายอื่นไม่ได้นะคะ
ยายอื่นยังไม่ถึงขั้น
เดี๋ยวออยจะชั่งเนี่ยแป้งข้าวเหนียวนะคะ280
ค่ะ
20 เนาะ
แกพูดอยู่นะ
ไม่แน่ใจว่าทางนั้นคือใช้สูตรของตัวเองใช่ไหมคะ
อยากให้ลองสูตรของตัวเองส่วนหนึ่ง
ใช
อยากให้ลองข่องเรา
เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ลองสูตรของทางทีมอาจารย์ด้วยส่วนหนึ่งเพื่อจะได้
ด้วย
ไม่
ลองเอาไป
ปิดเปิดไม่บอกไม่บอก
จาก กระทะว่ามันขึ้นรูปดีต่างกันหรือไม่เรื่องรสชาติด้วยนะครับรบกวนผู้จ้างงานทุกท่านแล้วก็ทีมงานเนาะช่วยเป็นผู้ทดสอบชิมให้หน่อยนะครับเป็นผู้ทดลองตลาดให้แม่ๆนะครับว่าสูตร2สูตรนี้นะครับมี
เอา กล้องหายไปไหน
อะไรต้องปรับปรุงเพิ่มเติมไหมนะครับ
อ๋อสนุกมากเลยค่ะ
สนุกสนานเลย
โต๊ะ
อ๋อมีเครื่องชั่งด้วยทางนั้น
จริงๆเหมือนเท้าเยม่อมนี่คือใส่ไม่เยอะนะคะอาจารย์ออยแต่มันไป
อ๋อ
ใช่ใช่
ปรับรสชาติปรับ texture เนื้อสัมผัสให้มันรู้สึกว่ามันไม่ได้เหนียวแบบเหนียวติดฟันมาก
อันนี้น้อยใหญ่
ครับ
ค่ะมันมีความดึงใน
หนึบ นิดนึงนะครับ
เหมือนเราเคี้ยวใช่
เนี่ยใส่ไปแค่2ช้อนโต๊ะ
จะบอกว่าเอ้ยใส่น้อยไม่ใส่ได้ไหมจริงๆไม่ใส่ก็ได้แต่รสชาติเนื้อสัมผัสมันจะรู้สึกว่าเคี้ยวไม่สนุก
มันไม่แบบไอ้นี้
ไม่
อันนี้ถามแทนแม่อาจารย์ไม่มีน้ำตาลปี๊บไม่มีน้ำตาลพร้าวใช้น้ำตาลทรายได้ไหมครับ
เนาะ
อ่าใช้ได้แต่มันจะไม่หอม
แต่มันจะไม่หอม
มัน
ที นะคะแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวกับเกลือเราจะคนให้มันละลายก่อน
อ่า อาจารย์อย่าช่วยนะครับ
ค่ะคนให้มันละลายก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปผสมกับแป้ง
ใช้คน
ใช้คน
คน
คนคน
ค่ะอันนี้เป็นคนมาช่างอยู่เลย
ใช้คนคน นะครับ
เดี๋ยวเรารออยู่นะคะแม่อาช่างได้เลย
อาช่างรอเหรอ ทำรอ
ช่างตามสูตร
มะพร้าวนี่400 กรัม
สี่เสียนได้ไหมคะอาจารย์อ่าน
สี่เสียนได้ครับ
จริงๆวัตถุดิบหลักตัวหนึ่งก็คือมะพร้าวเนาะ
โอเคค่ะเนี่ยเดี๋ยวเรา
อาจารย์ยุ้ยใช่เลยค่ะ
ทีนี้ความอร่อยมันอยู่ที่มะพร้าวด้วย
ใช่ใช่
หนึ่งถ้าตามสูตรคือ1/2ถ้วยนะคะ
นะ เดี๋ยวเราจะมาผสมส่วนผสมที่เราเตรียมไว้นะคะ
ทางนั้นพร้อมไหมคะเดี๋ยวจะเริ่มผสมแล้วนะคะเรามีของเหลวที่เรา
ของเหลวที่มีกะทิ
มีกะทิมีอะไรบ้าง
มีเกลือค่ะแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวนะคะ
น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวขอใส่ภาชนะใหญ่หน่อยเนาะเพราะว่าทางนี้ทำสองสูตรเพราะเด็ก3คนจ้องอยู่ค่ะ
เราต้อง มีผู้ทดสอบชิมอยู่ตรงนี้ด้วย
นะคะ
ข้าวไม่ต้องกินก็อิ่มอ่ะเนาะอันนี้
เสร็จแล้วปึ๊บ นะคะ
ลงไหม
เราจะใส่แป้งลงไปก่อน ในนี้จะมีแป้งเท้ายายม่อมอย่าลืมนะคะต้องมียายม่อม กับแป้งอะไรคะแป้งข้าวเหนียวใช่ไหมคะ นะคะผสมลงไป คนให้เข้ากัน
ลง
ผสมลงไปนะคะ
เบา
ได้หรือยังหน้าทางนู้น
ทางนู้น ทางนี้ลงไปนิดนึง
ทางนู้นได้หรือยังคะ
เราสามารถคนเสร็จแล้วไปจี่ได้กันเลยนะคะ
นะคะคือทางนี้เราไม่มีพิมพ์แต่แม่มีพิมพ์ก็คือเอาใส่
ในตัวพิมพ์ได้เลย
ในพิมพ์ได้เลยตอนนี้อาจารย์อ่านกำลังทาน้ำมันให้นิดนึงนะคะไม่ต้องเยอะเลยเพราะว่าเป็นเทฟลอนเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดกระทะอยู่แล้วนะคะ
ทาน้ำมัน
อันนี้เป็นมือเขาไม่ค่อยร้อนนะคะเขาก็
มือด้านจ้า
ไม่ได้
ค่ะ
ลองเอาผ้าซับออกนิดนึงได้ไหมคะจะได้ดูเทียบกันว่าวันนี้ถ้าเราใช้น้ำมันน้อยจะเป็นยังไง
แค่ทาเฉยๆนะคะ
ครับ
แค่เราทาเฉยๆนะคะ
เนี่ยค่ะสังเกตนะคะว่าในกระทะเนี่ยจะไม่มีน้ำมัน ขึ้นมาเหมือนทางนู้นเลย
เหมือนอารมณ์เราจะเอาไปจี
ไม่มีน้ำมันเลยนะคะหนูจะจีเอา
่กระดาษนะคะ
แม่ไม่ต้องกลัวไม่เทน้ำมันออกนิดนึงครับ
แค่ให้มันเคลือบผิวเฉยๆนะคะ
คุณแม่เทน้ำมันออกนะ
เคลือบผิวนะคะเรา
เห็นไหมคะ
นี่เห็นไหมคะ
จะทำบ้าบิ่นเพื่อสุขภาพนะคะ
ลองไฟแรงนะ
เรานี่ไม่ใช่เลย
ปรับให้หน่อยค่ะ
เราใช้เทฟลอนเนี่ยจะเห็น
สุดละออย
ปรับลง
ได้ว่ามันไม่ติดกระทะใช่ไหมคะอาจารย์
ให้หน่อยให้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแม่ลงไปแล้วทั้งน้ำมันเลยโอเค
จริงๆอยากให้มันเป็นเหมือนแบบเพื่อสุขภาพนะอันนี้
คือถ้าหนูมีบล็อกก็
ล็อตแรกอาจจะไหม้หน่อยนะคะเดี๋ยวรอกระทะก่อน
อันนี้จะลองไฟก่อนนะคะรอบแรก
พี่แกแรงไปนิดนึง พี่แกของพี่แกแรงไป
ไม่พี่ปรับมือนะ
คุณอาจารย์ยุ้ยนะครับทีมงานผู้จ้างงานตำบลบ้านสิงห์นะครับแล้วก็ขอบคุณคุณแม่ทุกท่านเลยนะครับที่ร่วมรับฟังแล้วก็ร่วมอบรมแลกเปลี่ยนนะครับแนวคิดทฤษฎีในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ของเราวันนี้เนาะหากมีสิ่งใดตกหล่นผิดพลาดนะครับทางเรานะครับทีมวิทยาศาสตร์ นวัตกรรม
นวัตกรรมอาหารและแปรรูป
เทคโนโลยีด้วยแล้วกันเนาะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ